ตำแหน่งที่เราตั้งใจคือที่เราเริ่มดูดีแล้วใน Success More คือตำแหน่งอะไรครับ
แพลตินัม
แพลตินัม ปรึกษาผู้แนะนำว่าแพลตินัมทำยังไง ไม่ได้ยาก เพราะตอนนี้มีเกือบ 300 คนแล้วในเมืองไทย
โอ้
คือมนุษย์เงินจะใกล้ไต่แสนอะเยอะไหม
เยอะ
บริษัทเปิดมาแค่ 2 ปีเอง ดังนั้นไม่ยากเลย ถ้ายากไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ เยอะมากๆเลย แล้วก็ได้ทริปแรกที่ได้ไปกับ Success More ก็คือได้ไปฮ่องกงมาเก๊านะครับ นี่คือ Star Virgo
ว้าว
เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ผมไม่รู้จะถ่ายยังไง คือมันใหญ่มาก แต่ Success More กำลังจะมีเรือที่ใหญ่กว่านี้ประมาณ 4 เท่าตัว
โอ้
เพราะเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ย้อนกลับมาวันนั้น วันแรกที่พวกเราทำกันทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำด้านหลัง เหนื่อยไหมครับตอนเข้ามาแรกๆ
เหนื่อย
เหนื่อย
สาขาก็ไม่มี ระยองก็ยังไม่เกิด พัทยาก็ยังไม่เกิด อะไรก็ยังไม่เกิดสักอย่าง ยากมากเลย ผมเสียดายแทนบางคนที่รอคอยความพร้อม Success More ไม่ไหวแล้วหลุดไปก่อน
ใช่
สาขาก็น้อย สินค้าก็มีไม่กี่ตัว ก็เลิกกันไปก่อน เราอย่าบอกว่าคนมาแรกๆ เขาสำเร็จ เรามาทีหลังเราช้า ไม่ช้านะครับ แรกๆเนี่ยยากมาก ไม่รู้ว่าถ้าท่านมาตอนแรกๆท่านจะสำเร็จเหมือนตอนนี้หรือเปล่า เพราะว่าแรกๆมันไม่มีอะไรสักอย่างเลย ยากไหมจะชวนใครสักคนหนึ่ง
ยาก
พวกผมท้อไปแล้ว แต่ตอนนี้สินค้าเป็นไงครับ
เยอะ
โอ้โห เส้นปีนี้ยังก็ 50 สาขาเป็นไงครับ
เยอะ
คือมันง่ายที่สุดแล้ว แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเราจะทำไม่ได้ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่
มันง่ายกว่าที่เราทำมากันเยอะแยะเลย ผมเข้ามาผมจำได้สินค้าไม่ถึง น่าจะประมาณ 4-5 รายการ ยากไหมครับ
ยาก
สำนักงานใหญ่ยังเป็นรัชดาซอยอะไรนะ ชั้น 6 อยู่เลย มันแบรนด์อะไรไม่ได้เลย ยากมาก จะเอาสินค้าทีเดียวก็ต้องเข้ากรุงเทพ เอาสินค้า ผมมีทีมงานคนหนึ่ง work มาก เป็นผู้จัดการโรงงานใหม่ด้วย ไม่เคยทำเครือข่าย สุดท้ายหลุดจากธุรกิจ เพราะรอคอยเรียกว่าความสมบูรณ์แบบแบบนี้ไม่ได้ งั้นแต่วันนี้พวกเราโชคดีไหมครับ
โชคดี
ลุยเลยครับ เต็มที่เลย แล้วเรา นี่คือบนเรือครับ เรือเมื่อกี้ เรือเมื่อกี้ นี่ยังถ่าย นี่บนเรือเมื่อกี้นะครับ สุดยอดไหม
ยอด
แล้วก็เนี่ยครับ เยอะไหมครับฮ่องกงมาเก๊า
เยอะ
เยอะ อย่างเงี้ยครับ โอ้โห นี่เราเที่ยวกันขนาดนี้แสดงว่าง่ายหรือยากครับ Success More
ง่าย
นี่บริษัทไม่ถึง 2 ปีนะครับ แล้วเผอิญคนที่ได้ไป รู้สึกว่าประมาณแพลตินัมขึ้นไปด้วย แล้วอย่างนี้เยอะไหม
เยอะ
โอ้ ได้นอนโรงแรมแบบนี้
ว้าว
ดูข้างหลังสิ นี่คือ Success More ผมเคยไปเที่ยวกับที่อื่นมา แต่ Success More โอ้โห VIP สุดๆ เหมือนคำพูดที่ผมพูด การเปลี่ยนแปลงมันแสนเจ็บปวด แต่ผลลัพธ์มันแสนทำไมครับ
หอมหวาน
หอมหวานมาก ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะใครหลาย ๆ คนตอนนี้มีงานประจำเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย